แค่มีกระทะใบนี้นะคะ ใบเดียวก็สามารถทาน pizza แบบอิตาเลียนได้นะคะ pizza แบบบางนะคะ สไตล์อิตาเลียนนะคะ มีกระทะใบเดียวค่ะ บ้านใครที่ไม่มีเตาอบนะคะ อยากทาน pizza ก็สามารถใช้กระทะทำได้เหมือนกันนะคะ รสชาติก็อร่อยเหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่าต้องรีดแป้งนะคะ ให้บางๆหน่อยนะคะ ก็จะได้ pizza สไตล์อิตาเลียนนะคะ บางแล้วก็กรอบค่ะ แป้งนะคะ รีดให้แบบบางๆเลยนะคะ อันนี้เป็นแป้ง pizza ที่นาทำไว้ เอ่อ หลายวันแล้วนะ น่าจะอาทิตย์หนึ่งได้แล้วนะคะ ทำกินไปครั้งหนึ่งแล้ว ทีนี้ก็ แป้งเหลือก็เก็บในตู้เย็นนะคะ นาเก็บไว้ในตู้เย็น จำไม่ได้ว่าทานไปวันไหนนะ น่าจะอาทิตย์หนึ่งเป๊ะๆอะค่ะ ก็คือเก็บไว้เอาห่อใส่กระดาษไขอะนะคะ แล้วก็ห่อแล้วก็เอาใส่ถุงพลาสติก แล้วก็ซิปอีกทีนึงค่ะ แล้วเก็บในตู้เย็นไว้ แต่ถ้าใครที่ทำแล้วเนี่ย อยากเก็บไว้ทานนานๆก็สามารถเก็บเข้าช่องฟรีซได้ค่ะ พอจะทานก็ค่อยเอาออกมาให้มันละลาย แล้วก็ค่อยเอามารีดแล้วก็ทำหน้าใส่นะคะ อันนี้บางมากเลยนะคะ ใหญ่กว่ากระทะอีกนะคะเนี่ย โอเคนะคะนาได้ละ รีดได้แบบนี้แล้วนะก็พักไว้นะคะ แล้วก็กระทะเป็นกระทะทำเครปนะคะนี้นะ เออกระทะแบบนี้ดีที่สุดค่ะ เพราะว่ามันมีความบางแล้วก็มีความเขาเรียกอะไรอะแบนๆน่ะเนาะ จะเหมาะมากนะคะ กับการทำ pizza เดี๋ยวรอให้กระทะร้อนนะคะ เดี๋ยวนาจะนำแผ่น pizza มาลงนะคะ วันนี้นาจะกินหน้านาโปลีนะคะ นาโปลี ก็คือมีแอนโชวีกับ เจ้าดอกเคเปอร์นะคะ แค่นี้เองค่ะ แล้วก็ชีส มอสซาเรลล่านะคะ แล้วก็มอสซาเรลล่า กระทะร้อนแล้วนะ เอา pizza ลงไปเลย แผ่นใหญ่มาก พอดีรีดแบบว่า ใหญ่ไปนะคะ มันก็เลยได้ เออ ยุ่ยยุ่ยยับยับนิดนึง เออ นายรีดแบบใหญ่เกินเนาะ รีดบางเกินนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเอาด้านหนึ่งลงไปก่อนเนาะ ให้มันสุกก่อนแล้วนะ ค่อยจะ พลิก พลิกกลับมาใส่ หน้า นะคะ มันก็จะมีความพองนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเอาเข้าเตาอบ pizza เนี่ย คือจะพองดีมากนะคะ แป้งตัวนี้นะคะ เรานำให้มันพองมากเดี๋ยวเพราะว่ามันจะสุกไม่ทั่วกันเนาะด้านล่างเนาะ กลับนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆกับ เอ่อ แผ่นแรปนะคะ แผ่นแรปที่เขาเอาไว้ใช้ ทำแรปกันนะนะ ทีนี้นางก็จะ ใส่หน้า pizza นะคะ แล้วก็โรย มะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศเลย ถ้า เอ่อ ทำ ถ้ารีดแผ่นไม่ใหญ่ขนาดนี้มันจะสวยงามกว่านี้นะคะ มันจะไม่ ยับยุยี่เหมือนแบบนี้นะคะ พอดีว่านารีดแบบบางมาก แล้วก็ทีนี้มันก็เลยใหญ่กว่า กระทะอะค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราทำกินเองนะคะ ใส่หน้าลงไปเลย มอสซาเรลล่า มอสซาเรลล่านี่ต้องแบบให้บางๆหน่อยเนาะ ใส่แอนโชวี แอนโชวี แล้วก็จะใส่เจ้าตัว แคปเปอร์นะคะ กระจายกันหน่อยเพราะว่ามันมีรสชาติเค็มเนาะ ไอ้เจ้าดอก แคปเปอร์เนี่ย แล้วมันก็เค็ม มีรสชาติเค็มด้วย ใส่นิดเดียวพอนะคะ โอเค ไฟอย่าแรงมากนะคะ ไม่งั้นนี่ไหม้ก่อนเนาะ ก็ได้ที่แล้วนะคะ pizza ก็เรียบร้อยสุกได้ที่แล้วนะคะ ด้านล่างก็เหลืองกำลังพอดีนะคะ เห็นไหมคะ ข้างล่างก็เหลืองกำลังพอดีค่ะ ปิดไฟเลยนะคะ เดี๋ยวเอามาใส่จานกันนะคะ ว่ามาตัดดูกันนะคะ กรอบมากนะคะทุกคน กรอบนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่กรอบนะ ดูนะ
Come il passerottino? Bambino.
Mia mamma venuta
Oh,
porta da mangiare.
oh Dio, Dio. Oh, bambino. Senti? Pure?
ชิมให้ดูนะคะ